และชื่อใครเชิญขึ้นมาด้านหน้าเวทีผลคะแนนครับจะประกาศแบบไม่เรียงลำดับและไม่เรียงคะแนนนะครับ และหมายเลขแรกที่จะเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 12 ครับผมน้องพรทิพย์สุดอุดม กองเชียร์น้องเซ็กซี่อยู่ไหนครับผมส่งเสียง อบต.เชื้อเพลิงส่งเข้าประกวดนะครับ ไปกันต่อครับผมและ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนลำดับที่ 2 ได้แก่หมายเลข 11 ครับน้องจุ๊บแจง ผ่านไป2โควต้าครับต่อเนื่องครับผม โควต้าที่ 3 ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข 19 น้องบินนี่ และโควต้าที่ 4 ครับผมผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายกับการประกวดธิดาปราสาทประจำปี 2566 ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 1 น้องแตงกวา โควต้าต่อไปครับโควต้าที่ 5 ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 5 น้องน้ำไม้ ยิ่งประกาศยิ่งตื่นเต้นครับคุณผู้ชม ไปกันต่อครับโควต้าที่ 6 ครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 18 น้ององุ่น โอ้โหคุณผู้ชมครับ เหลืออีกไม่กี่โควต้าครับยิ่งบีบหัวใจครับปีนี้ และไปกันต่อครับผมโควต้าต่อไป โควต้าที่ 7 ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข20 ครับน้องแอน คุณผู้ชมครับอีก3โควต้าเท่านั้นฮะ โควต้าที่8ครับ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ10คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข10น้องใบไฟ เหลืออีก2พื้นที่ครับ โควต้าที่9ครับ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ10คนสุดท้ายธิดาปราสาท 2566 ได้แก่หมายเลข13น้องวุ้น เอาละครับคุณผู้ชม โควต้าสุดท้าย พื้นที่สุดท้ายที่เหลือนะครับคือวันนี้ครับ ก่อนที่ผมจะประกาศนะฮะ ผู้ที่ไม่มีรายชื่อ พี่ลำต้นต้อง เรียนตามตรงว่าต้องขอแสดงความเสียใจครับ แต่ไม่ใช่ว่าน้องไม่เก่งหรือไม่สวยแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของน้องที่เชื่อว่าสักวันหนึ่งครับถ้าเกิดน้องไม่ทิ้งความฝันตรงนี้น้องกลับมาน้องจะได้มีโอกาสมายืนด้านหน้าเหมือนเพื่อนๆเขาเพราะฉะนั้นสู้ต่อไปนะครับอย่าเสียใจนะฮะ และโควต้าสุดท้ายครับ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ10คนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข4น้องซาร่า คุณผู้ชมครับขอเสียงปรบมือสำหรับน้องๆที่ไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปดังๆหน่อยแล้ว ดังอีกครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะฮะที่มาร่วมสร้างสีสันให้ธิดาปราสาทใในปีนี้นะครับ ย้ำว่าปีหน้ายังกลับมาได้ใหม่ครับวันนี้ไม่ใช่วันของน้องพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของพวกน้องนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือโฉมหน้าผู้เข้าสู่รอบ10คนสุดท้ายและ1ใน10นะครับผม จะได้เป็นธิดาปราสาทประจำปี 2566 ครับขอเสียงปรบมือ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับน้องๆไหวไหมครับ ไหวนะลูก อ่ะไหวนะครับงั้นขอเชิญกลับที่ก่อนครับ สาวงามครับ โอเคครับขอบคุณน้องๆครับ ทุกท่านครับกองเชียร์ทุกคนครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องๆเหล่านี้หน่อยครับ3และ4
นะคะเป็นถือว่าได้เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์เราเลยนะคะ และคนอำเภอปราสาทนะคะ ก็จะนิยมกินกันตั้งแต่ บรรพบุรุษของเราเลยนะคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึง ลูกหลานจนถึงปัจจุบัน และแก๊บบ๊อบนะคะ ก็ยังเป็นถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของชาวอำเภอปราสาทที่ได้เห็นว่าชุมชนของเราของแต่ละ ตำบลได้มีมาวางจำหน่ายให้เห็นกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับน้องหมายเลข12น้องเซ็กซี่ครับ ได้นะครับนั่นก็คือ เยาวชนครับ เยาวชนนะครับพร้อมนะครับ
ค่ะสำหรับน้องจุ๊บแจงนะคะคำว่าเยาวชนนะคะ คือผู้ที่มีอายุ 18 ปีถึง 20 ปีบริบูรณ์ และในจุ๊บแจงนะน้องจุ๊บแจงนะคะ เป็นคนเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ อยากจะแนะนำและเชิญชวนให้ทุกคนรักษาและส่งเสริม วัฒนธรรมและ งานประจำปีอำเภอปราสาทแบบนี้จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ให้กล่าวถึงว่าอำเภอของเรามีดีทั้งวัฒนธรรม และของดีอำเภอปราสาท และมีพันธุ์ข้าวที่ส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมนี่คือน้องจุ๊บแจงนะครับหมายเลข11นะครับ เชิญหมายเลขต่อไปครับหมายเลข19น้องบิมมี่ โอ้โหตื่นเต้นนะคุณผู้ชม ซึ่งเราไม่สามารถรู้เลยว่าคำที่เราจับขึ้นมามันจะเป็นคำว่าอะไร ไหวพริบเราต้องมีเลยฮะอันดับแรก เพราะว่าถ้าเกิดมีการ dead air เมื่อไหร่นะครับกรรมการเนี่ยจะหักคะแนนทันทีนะครับ และน้องบิมมี่ครับ จับได้หมายเลข14นั่นก็คือคำว่า คนปราสาทครับ คำว่าคนปราสาทนะครับ ถอดไมค์เลยก็ได้ครับผม คนปราสาทพร้อมนะครับเริ่มครับ
ค่ะสำหรับคนปราสาทนะคะหนึ่งในนั้นก็คือตัวน้องบีมเองค่ะน้องบีมก็คือคนอำเภอปราสาทและสิ่งสำคัญนะคะถ้าหากค่ำคืนนี้น้องบีมได้รับตำแหน่งธิดาปราสาทน้องบีมจะประชาสัมพันธ์โดยใช้หนึ่งสมองสองมือของน้องบีมเองค่ะในการคิดและนำเสนอรูปแบบใหม่ๆให้กับอำเภอปราสาทของเราค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมขอเสียงกับน้องบิมมี่ ขอบพระคุณครับ เกษตรอินทรีย์ครับ พร้อมนะฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับคำว่าเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็คือการทำเกษตรในรูปแบบที่ไม่มีสารพิษปนเปื้อนไม่ว่าจะทั้งในดิน น้ำหรือว่าอากาศค่ะ และน้องแตงกวาเองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ หันมาใช้นะคะวิถีเกษตรอินทรีย์นะคะ ให้ปรับนะคะใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อที่เราจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพความเป็นอยู่สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือกับน้องแตงกวาครับ หมายเลขต่อไป keyword คือ รุ่งเรืองครับ รุ่งเรือง พร้อมนะครับเชิญครับ
คำคือสถานะแห่งความสำเร็จโชคดีและรุ่งโรจน์ค่ะ ซึ่งความรุ่งเรืองนะคะไม่ได้มีแค่ความร่ำรวยเท่านั้นค่ะ แต่ยังรวมไปถึงความรุ่งเรืองในสุขภาพและความสุขค่ะ ซึ่งอำเภอปราสาทของเรานะคะ ถือว่าเป็นอำเภอที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอันดับ2ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นั่นก็หมายความว่าอำเภอปราสาทของเรานะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
โอ้โหผมว่าคำนี้ ยากนะฮะเหมือนจะง่ายแต่ยากนะครับ ผ่านไป keyword ได้เลยครับ และ keyword ที่ น้ององุ่นจับได้นะครับลำดับที่11นะครับ ได้แก่คำว่า กันตรึม กันตรึมครับ เชิญครับ
ค่ะสำหรับน้องนะคะคำว่ากันตรึมค่ะกันตรึมนะคะมีหลากหลายประเภทเลยค่ะในอำเภอปราสาทของเราและที่เด่นๆสำคัญเลยนะคะ กันตรึมเนี่ย มีการละเล่นที่หลากหลายค่ะแล้วก็ใช้เครื่องดนต ตรีที่หลากหลายเช่นเดียวกันค่ะ เช่น กลองกันตรึม ซอกันตรึม ปี่อ้อ และมีจังหวะทำนองที่สนุกสนานนะคะ เช่น ไกปากา แกวนอ และในจังหวัดสุรินทร์ของเราและอำเภอปราสาทของเรานะคะ มี ดนตรีที่สนุกสนานสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ได้นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการประกวดสาวงามไม่ใช่เรื่องง่ายๆและ keyword ที่ น้องแอนนะครับจับได้อ้าวหน้าจอหายไปอีกแล้วครับผมขอโทษครับ ลำดับที่15นะครับ ได้แก่ keyword คำว่า ธิดาปราสาทครับ ธิดาปราสาท พร้อมนะครับ เชิญครับ
ค่ะสำหรับธิดาปราสาทนะคะ น้องแอนมองว่าเป็นการ คัดเลือกสาวงามแต่ละตำบลนะคะ เพื่อมา ประกวดแข่งขันกันค่ะ รวมทั้ง ประกวด ด้านทัศนคติ ด้านการเดินแบบยิ้มสวยทุกๆอย่างค่ะ น้องแอนมองว่าถ้าการประกวดธิดาปราสาทนะคะเป็น ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องแอนครับ ลำดับต่อไปครับผมลำดับที่10ครับผมน้องใบฝ้าย และ keyword ที่ น้องใบฝ้ายจับได้นะครับลำดับที่7นะครับผมได้แก่ น้ำพริกโบโดง
ค่ะน้ำพริกโบโดนะคะ ก็ถือว่าเป็นของดีของจังหวัดสุรินทร์เราค่ะ ที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะคะ ภายใต้โครงการส่งเสริมและยกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ได้ผ่านการคัดเลือก 1 จังหวัด 1 เมนูก็คือน้ำพริกโบโดนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
พอเพียง เชิญครับ
ค่ะ ความพอเพียงมี3เงื่อนไขได้แก่ พอเพียง พอประมาณ มีภูมิคุ้มกันที่ดี
ค่ะ เลยอยากให้ทุกคนรู้จักพอเพียงเช่น ปลูกผักค่ะ แล้วก็ เอาวัตถุดิบตามธรรมชาติมาทำกับข้าวไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวทำโบโดงค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ น้องวุ้นนะครับผมจากอบต.ปราสาทธนงครับ แล้วก็ลำดับสุดท้ายลำดับที่ 4 ครับ เชิญครับน้อง ซาร่าครับผมจากอบต.หนองใหญ่ครับ น้องซาร่านะครับชื่อจริง น้องแซมซาร่าลุสเคอร์ ลูกครึ่งเหรอลูกลูกครึ่งอะไรครับ โอ้ลูกครึ่งอังกฤษครับผม และ keyword ที่น้องซาร่าจับได้นะฮะนั่นก็คือ keyword หมายเลข 1วัฒนธรรม ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ วัฒนธรรมนะคะ คือ วัฒนธรรมนะคะ คือรากฐานที่สำคัญของมนุษย์ที่ถูกส่งต่อจากบรรพบุรุษมารุ่นสู่รุ่น โดยวัฒนธรรมนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อขนบธรรมเนียม แล้วก็ค่านิยมของสังคม ที่จะแตกต่างกันไปตามภูมิภาคและตามประเทศค่ะ เหมือนในไทยนะคะ เราก็จะมีวัฒนธรรมการไหว้ ที่เป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่และดีงาม และยังแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นคนไทย ยิ้มง่ายไหว้สวยขอบคุณค่ะ
เป็นคนอังกฤษจริงใช่ไหมเนี่ยลูก โอ้สุดยอดเลยครับเอาละครับผ่านไปฮะสำหรับ10หมายเลขผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วก็ลำดับต่อไปฮะเราจะทำการประกาศรางวัลพิเศษครับผมซึ่งมีหลากหลายรางวัลมากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ